สวัสดีครับ สวัสดีทักทายท่านผู้ชมทางบ้านครับผม สวัสดีทักทาย ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมา modify นะครับ เจ้าตัว switching power supply นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงไฟ เอ ซี เป็นไฟ ดี ซี นะครับ หรือว่าแปลงไฟแปลงไฟบ้านเป็นไฟรถยนต์นะครับ หรือว่า ใช้งานกับอุปกรณ์ ที่เป็นไฟ ดี ซี ทั่วไปนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น switching รุ่น ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่จุดหนึ่งหก แอมป์นะครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับจุดประสงค์ที่ผมจะทำการ modify นะครับ เพิ่มลดแรงดันนะครับผม ของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะเอาไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่มีขนาด แรงดัน ยี่สิบหก โวลต์ขึ้นไปนะครับผม ว่าตัวนี้ ไม่แน่ใจว่า เครื่องเก่านะครับ ยังไม่ผ่านการ modify จะ ให้แรงดันคงที่ ได้ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกันครับผม ครับท่านผู้ชมก่อนอื่นแล้วก็มาทำการ ทดสอบกันก่อนนะครับว่า เครื่องเดิมๆนะครับ มันจะสามารถเพิ่มลดแรงดันสูงสุดได้ที่เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ปล่อยไฟเข้านะครับเครื่องออนปกตินะครับผม เราทำการปรับแรงดันนะครับ ตัวนี้มันจะมี วี อาร์ ปรับแรงดันอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับเราก็ทำการหมุนนะครับ หมุนไปด้านขวามันก็จะเพิ่มแรงดันนะครับผม หมุนไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ สุดแล้วนะครับ ได้แรงดันสูงสุดที่ ยี่สิบหกจุดสาม โวลต์นะครับ แล้วก็ต่ำสุดได้ที่ ยี่สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ modify กันเลยครับผม ครับท่านผู้ชมเราแกะวงจรออกมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวงจรด้านในนะครับ ลายปริ้นก็ สวยๆอยู่เลยครับผม ของใหม่ครับผม อ่ามาดูนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น วี อาร์ นะครับ ปรับ เพิ่มลดแรงดันนะครับผม แล้วก็หงายขึ้นมานะครับ ผู้ชมสังเกตนะครับ ดูลายปริ้นนะครับผม นี่นะครับ มันจะมีอยู่สามขานะครับ สองขานี้จะถึงกันนะครับ เราก็ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกขาหนึ่งที่ว่า ไม่ถึงสองตัวนี้นะครับ เราก็ไล่วงจรมานะครับ เพื่อนไล่วงจรมาปึ๊บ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  มันก็จะมาจบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะมีรูอยู่นะครับ มีรูเล็กๆอยู่นะครับ จบตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็หงายปินวงจรขึ้นมานะครับ เรามาดูตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายก็คือจุดนี้นะครับ นี่นี่ครับ จะเป็นจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะมาเชื่อมต่อกับ R ตัวนี้นะครับ ตัวต้านทานตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อ ตัวนี้จะเป็น R เบอร์ สี่เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ R สี่จุดเก้าเก้า เค นะครับ สี่จุดเก้าเก้า เค นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง อาร์ เจ็ด นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน R ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เราจะทำการลดค่าลงมานะครับ ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนเอา R สี่จุดเก้า เค ออกแล้วนะครับ ผมก็ใส่ R สามจุดเก้า เข้าไปนะครับ ขอแนะนำนะครับให้เพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่ค่าเปลี่ยนเยอะนะครับ ค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะครับ เครื่องมันก็ แรงดันมันก็อาจจะเพิ่มเยอะนะครับ โอเวอร์นะครับทำให้ชุด เอาพุตพังเสียหายนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตัว สามจุดเก้า ดูก่อนนะครับ สามจุดเก้า นะครับ แล้วปล่อยไฟเข้าดูครับผม ว่ามันจะ ปรับแรงดันได้ที่เท่าไหร่นะครับผม ไฟเข้าไป ปึ๊บปั๊บ ปั๊บปึ๊บปั๊บ อ่าไฟเข้าแล้วนะครับ อ่าตัวนี้แรงดันต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับผม อ่า ยี่สิบเจ็ด โวลต์ เดี๋ยวเรามาลองปรับดูนะครับ ปรับไฟ หมุนไปเรื่อยๆนะครับอ่าเห็นไหมครับ จากแรงดันสูงสุดที่ ยี่สิบหก โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับไฟขึ้นได้ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ น่าจะปรับได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเราปรับไว้ที่ประมาณ สามสิบ นะครับ เท่านี้ก็สามารถนำไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ที่มีขนาด ยี่สิบหก โวลต์ ยี่สิบหกจุดห้า โวลต์นะครับผม สามารถใช้ได้นะครับผม สาเหตุนะครับที่ไม่ให้ปรับเยอะเกิน สามสิบ นะครับ ดูที่ชุด output นะครับ คาปาตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบห้า โวลต์นะครับ ถ้าเราปรับเกิน มากนะครับ เดี๋ยวคาปาจะรับไม่ไหวนะครับ จะระเบิดเอานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผม มาฝากท่านผู้ชมนะครับ เผื่อเป็นแนวทางเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับเพื่อนๆสายช่างสาย ดี ไอ วาย ครับผม เข้ามาดูมาศึกษากันได้ครับผม นี่ผมจะปรับไว้ประมาณ สามสิบ นะครับ สามสิบ น่าจะพอนะครับผม เผื่อแรงดันตกค่อมนะครับ สามสิบ สามสิบ อ่ะประมาณนี้พอนะครับผม โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ